แต่ เขามีลูกตุกติกลูกหนึ่งคือเวลาเราจะดึงเขาเกาะเชือก
อ่า
เกาะเชือกกรรมการก็ แยกทับไป
เออ
มันแกชงด้วย
อืม
เวลาเราดึงเรากระชากนี้เขา
เหมือนโดนลมไหมเหมือนโดนลม
ครับ
เหมือนโดนลมไหม
แล้วเขาผมแดงเขาหนีบเชือกไว้นะ
อ่า
แต่เตือนเราทั้งสองว่าจับอย่าจับเชือกอย่าจับเชือก
อืมกับคู่ต่อสู้เนี่ยสองครั้งแล้ว
ครับ
เบียดแบบเนี้ยสองครั้งแล้วถ้าเป็นไปได้เอารอบที่สามมาอีกเวทีหนึ่ง
อยากเจอครับ
เออ วันนี้รู้สึกว่าเสียดาย
ถ้าเธอ เสียดายครับแต่ถ้าดูตามอาวุธผมว่าผมไม่แพ้
อืม
อาวุธมวย
อาวุธเราก็ได้เปรียบ
ครับ กรรมการบอกว่าอย่าถอยผมก็เดินออกอาวุธปกติ
อืม
เดินทำครับ
อืม
แต่ว่าห้ามถอยเยอะ
ครับ
ผมก็ไม่ถอย ยกสี่มาผมก็เดิน เดินออกเดินแรกเลย
อืม
ยังไงคิดว่าไม่แพ้เนาะ
ครับ อาจจะแพ้ทรงนิดนึงเวลาเราต่อยเขาเตะสวนมา
ก็
แล้วต้นนี่เราตั้งรับก่อนนี่เป็นแผนเราป่ะ
ครับ ออกไปเรื่อยๆก่อน
อืมแล้วก็มาเร่งช่วงยกสาม
ครับ3-4
ก็ยังคาใจอยู่วันนี้
ครับ
สงสัยต้องมีอีกภาคหนึ่ง
หายใจ
ไฟที่สามโอเคไหม
อยากเจอครับ
แล้ววันนี้น้ำหนัก135ป่ะ
ครับ
มันโอเคสำหรับเราป่ะ
โอเคครับแบบนี้
เวทนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้ามีโอกาสเนี่ย ก็ขออีกสักไฟหนึ่ง
ครับ
กุมารดำ
แล้วตอนนี้เริ่มปรับตัวกับการชกกลางวันได้บ้างยัง
เริ่มแล้วครับเริ่มปรับได้แล้วครับ
เริ่มดีขึ้นเรื่อย
ครับซ้อมตอนบ่ายแล้วเริ่มดีขึ้น
ๆอืมแล้ววันนี้
เออพี่ถามหน่อยวันนี้เหมือนต้นเราเหมือนเครื่องมันร้อนช้าป่ะหรือยังไงมันเป็นแบบนั้นป่ะ
กลับไปเรื่อยๆก่อนครับ
เรื่อยๆเหรออ๋อคือวางแผนมาแบบนี้
ครับ ไปเรื่อย
ถ้าก็คิดว่าต่ออีกสักยกหนึ่งคิดว่าโอเคป่ะ
โอเค
ผ่านเลยป่ะ
ครับ
เครื่องร้อนช้าเร่งไม่ทัน
โอ้พอดีมวยไทยมีห้ายกไงเออ
เร่งไม่ทัน
ถ้ารอบหน้ามีโอกาสเจอกันจะเดินตั้งแต่ต้นๆเลยไหม
ลองดูอีกทีครับลองดู
ดูว่าต่อยที่ไหน
ครับ
อ่าระหว่าง
แล้วแต่โปรโมเตอร์เลย
ระหว่างต่อยกลางวันกับต่อยกลางคืนให้เลือก จะต่อย
แต่กลางคืน
กลางวันหรือกลางคืน
กลางคืนก็ที่อตก
134
อืมกลางคืนดีกว่า134ตอนนี้ก็เหลือที่ช่องเจ็ดอ่ะ
เปลี่ยนสามเวทีไปเลย
เออ อ่ะไม่เป็นไรอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างน้องชาย
ครับขอโทษนะครับวันนี้เต็มที่แล้วครับผมครับ
นะก็ให้กำลังใจ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ครับผม
ยังเหลืออีกเวทีนึงอ่ะ
ครับ
หรือจะไป
ผมไปที่ไหนได้หมด
เออได้หมดนะตัวเดิมไปแหละ
ครับให้จะมีรายการชกครับ
ครับผม อ่ะสู้ๆครับน้องชายครับ
ครับผม
ครับ
ครับ